ณสัญญาณนะครับ ของ สายใต้ บ้านพักของ เจ้าหน้าที่รถไฟครับผม สวยงามครับ หน้าก็จะเป็น ไปที่ทะเลครับผมสวนสนประดิพัทธ์ หาดสด ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงที่หน้าสถานี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกลางคืนก็จะมีไฟ น้ำท่วมก็จะมีปั๊มนี่ครับเป็นเป็นตู้ไฟครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง กับช่อง Kowitchanel นะครับ ของสถานีสวนสนประดิพัทธ์ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอุโมงค์ทางลอดไปทะเลครับผมแล้วก็ แล้วก็ไป ฝั่งนู่นครับฝั่งบ้านพักเดี๋ยวเราจะพาไปชมครับผม ไปชมกันเลยครับผมไปกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ เดินออกจากสถานี สวนสนประดิพัทธ์แล้วนะครับเราจะเดินมาที่ ก็จะมีทางทางเดินครับนี่ครับเขาเรียก ทางเดิน walkway ครับผม แล้วก็จะมีลานลานจอดรถขนาดใหญ่ครับผม นี่ครับ อุโมงค์ทางลอดก็จะมีป้าย ป้ายบอก ทางลอดสำหรับคนพิการนะครับ นี่ครับ เขาห้ามมอไซค์นะครับ แต่ก็ยังมีมอไซค์วิ่งครับผม นี่ครับเป็นป้ายบอกทางลอดสำหรับคนพิการ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเลยครับนี่ครับเราจะเดินลงไปนี่แล้วก็ลงไปนี่ แล้วก็ไปโผล่ที่อีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็น ทะเลครับ นี่ครับ ก็มีที่กั้นตรงกลาง ห้ามห้ามมอไซค์ครับ นี่ครับ ก็จะมีราวจับสแตนเลสครับผม สวยงามออกแบบได้สวยงามมากครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับผม ทางลอดสำหรับคนพิการครับ นี่ครับ เป็นอุโมงค์ไปนี่ครับผมกลางคืนก็จะมีไฟ น้ำท่วมก็จะมีปั๊มนี่ครับเป็นเป็นตู้ไฟครับผม ปั๊มอยู่นี่ครับ นี่ครับสถานีอยู่นู่นครับเราเดินมานี่ครับเดินมานี่ มานี่ครับ นี่ครับอุโมงค์ทางลอดสำหรับคนพิการครับ นี่ครับ ก็จะมีห้องปั๊มน้ำสองฝั่งครับผม ก็จะมีไฟกลางคืนก็จะมีไฟครับผม ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับผม ความยาวน่าจะ ยี่สิบเมตรได้ครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับคร่าวๆเอาครับ นี่ครับ ทางลอด อุโมงค์ ระหว่างสถานีสวนสนประดิพัทธ์ มาที่ ชายหาดหัวหินครับ นี่ครับ นี่จะพาแผนกล้องกลับไปดูครับนี่ครับ ด้านล่างครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นรางรถไฟครับนี่ครับอยู่ข้างบนวิ่งนี่ครับ นี่ครับ เขามีป้ายบอกก็ยังมีมอไซค์ลงมา นี่ครับทาง เช่นเคยครับ อันนี้ก็จะเป็น ไปที่ทะเลครับผมสวนสนประดิพัทธ์ หาดสวนสนครับ นี่ครับ ฝั่งทะเล ฝั่งตรงข้ามสถานีก็จะมีป้ายทางลอดสำหรับคนพิการนะครับแต่ก็ยังมีมอไซค์นะครับ มีมอไซค์ลอดไป เมื่อกี้ครับผม นี่ครับ ขับเข้ามาก็จะ สถานที่พักและพักผ่อนกองทัพบกครับ ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทะเล ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักของ ของ จะเป็นคล้ายๆโรงแรมนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็น ไปที่ถนนใหญ่ครับเข้ามานี่ก็จะเป็นไปยูเทิร์นบนนู่นครับ นี่ครับ เข้ามาก็จะมีป้ายบอก ถ้าขับรถเข้ามานะก็จะมีแม่บ้านนวดแผนไทย กาแฟแม่บ้าน ฝั่งนี้นะครับแล้วจะมีร้านอาหารอยู่ฝั่งนี้ครับ ห้องน้ำใกล้ๆกันครับผม นี่ครับสถานีสวนสนประดิพัทธ์ แต่ผมไม่ได้พาเดินเข้าไปนะครับ แต่ให้ท่านผู้ชมรู้ว่าสถานีสวนสนประดิพัทธ์นี่อยู่ใกล้ทะเลมากนะครับ ถ้าเดินก็ถ้าเดินจากสถานีมานี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ครับผม ไม่ไกลนะครับแต่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็แป๊บเดียวผม เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับไปคืนครับ เดินกลับไปลอดใต้อุโมงค์ ก็ไป ฝั่งอีกสถานีหนึ่งครับ อีกฝั่งของสถานี ข้างๆกันผมจะพาเดิน ตะกี้ผมเดิน เข้าสถานีแล้วก็พาเดิน บนชานชาลาครับ พาเดินบนบนชานชาลาแล้วก็อ้อมมาอีกชานชาลาที่หนึ่งแล้วก็อ้อมมาชานชาลาที่สอง แล้วก็อ้อมไปที่สถานี ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง พามาชมอุโมงค์เขาเรียกอุโมงค์นะครับทางลอด ภาษา เราเรียกทางลอดครับผม ภาษาก่อสร้างเขาเรียกอุโมงค์ทางลอด ก็จะคล้ายๆกันครับ นี่ครับก็เดินตะกี้ก็ยังมีมอไซค์มานะครับ ป้ายบอกว่าสำหรับทางลอดคน สำหรับคนพิการ นี่ครับด้านรอบๆก็จะเป็น ปลูกต้นไม้ตลอดแนวเลยครับ ปลูกต้นไม้ ข้างๆชานชาลาครับผม เราจะพาไป ชมทางเข้าเลยครับในเมื่อพามา ฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปชม ทางเข้าก่อนนะครับ นี่ครับที่เราเดินมาเมื่อกี้ครับ เดินมานู่นสถานีอยู่นี่ครับ แล้วเราเดินออกมาแล้วเดี๋ยวจะพา ไปชมทางเข้าหรือทางออก แต่ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปนะครับ เดินก็จะใช้เวลาหน่อยแต่ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็จะเร็วหน่อยครับ ในการเดิน นี่ครับจะมี ของคนข้ามครับผมทางม้าลายก็จะมีหยุด หยุดให้คนข้ามก่อนนะครับ นี่ครับทางเข้ามาครับนู่นครับถนนเพชรเกษมมานี่ครับผม จะมีลูกศร ขึ้นไปนี่ยูเทิร์นไปนี่ครับ แล้วก็ไปที่ทะเล ขับเข้ามาก็จะมีป้ายบอกนะครับ ไปทะเลสนามกอล์ฟโรงแรมเลี้ยวขวาขึ้นสะพานครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ประตูเฉพาะกิจนะครับ ผ่าน ผ่านทางรถไฟ ห้ามเข้าก่อนอนุญาตนะครับผมก็ไม่ไม่เข้าไปครับอันนี้จะเป็น ที่พักคอยผู้โดยสารหรือชานชาลาชั่วคราวครับผมที่รื้อจาก รื้อจากสถานีฝั่งนี้ แล้วก็มาทำชั่วคราวฝั่งนี้ครับผมโดยที่เอาไว้ให้ผู้โดยสารขึ้นลงครับ นี่ครับทาง ถ้าเราเข้ามา เข้ามาก็จะมีลูกศรชี้ ไปที่สถานีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชม ฝั่งนู้นกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงที่หน้าสถานี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหน้าสถานีครับ เราจะพาเดินไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ก็เช่นเคยครับเดินขึ้น มาที่ทางเข้า นี่ครับ อี พี หนึ่งตะกี้ผมพาขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ ใน อี พี นี้ผมจะพาไปฝั่งนี้ครับเดินไปฝั่งนี้ นี่ครับ นี่เป็น อี พี ที่สอง ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะเป็นทางเดิน นี่ก็เข้าสถานีได้ อันนี้ก็ไปลานจอดรถสำหรับคนพิการด้วยนะครับ นี่ครับ อาคารข้างหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นอาคารดีเลย์รูมก็จะเป็นห้องควบคุมไฟห้องเก็บของ ห้อง ห้องกำเนิดไฟอะไรอย่างงี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง เราเดินมา หรือขับรถมาครับ ขับรถก็จะขับไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับ นี่เป็นลานจอดครับผม ถ้าขับรถมาก็จะมีป้าย เหมือนกันนะครับ ที่จอดรถรับจ้างฝั่งนี้ครับผม แล้วก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้าสถานีฝั่งนี้ครับ จุดรับส่งผู้โดยสารที่จอดรถยนต์ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ลานจอดใหญ่อีกลานจอดหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆสถานีเช่นกันครับ นี่ครับ ถ้าขับรถยนต์มานี่ครับเข้ามานี่จะมีป้ายอยู่ขวามือเช่นเคยครับ เมื่อกี้ผมพาเดิน เดินบนทางเท้าครับนี่ครับ ก็จะเป็นลานจอดก็จะ ก็จะเป็นทางลาดสำหรับขึ้นไปครับผม นี่ครับก็จะเป็น ที่จอด คนพิการ สำหรับคนพิการครับ ลานจอดนี้ก็จะจอดได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคัน แล้วก็จะมีที่จอด รถมอเตอร์ไซค์ครับผม ลานจอดนี้ก็จะเป็นมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ด้วยครับนี่ครับ ที่จอดรถจักรยานยนต์ จอดได้ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบคันครับ นี่ครับก็จะเป็นตีช่องตีเส้น นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็นบ้านพักของทหารครับ เราจะเดินเดินพาไปชมบ้านพัก ของเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับ มีอยู่หลายหลังนะครับ นี่ครับ เดินเข้ามา หรือขับรถเข้ามาแต่ตอนนี้ผมเดิน ก็จะมีทางเดินให้เดินครับนี่ครับ แต่ตอนนี้ผมเดินกับถนนก็มีก็จะมี ทางม้าลาย สำหรับ คนข้ามถนนไปมาครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับผม เราจะมีภาพมุมสูงให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบ้านพัก ของเจ้าหน้าที่รถไฟครับผมสวยงามครับก็ออกแบบ นี่ครับมองภาพไกลๆ ก็จะเป็น บ้านพักสองชั้น หนึ่งชั้น ก็เป็นคล้ายๆเป็นห้องแถว สองชั้น ให้เจ้าหน้าที่พนักงาน ปฏิบัติการกับรถไฟเนี่ยได้พักอาศัยครับ จะเป็นการสร้างใหม่ครับผมของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นี่แหละครับ ที่ผมถ่ายนี่ท่านผู้ชมเป็นของสัญญาที่สามครับ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามของบ้านพักก็จะเป็นรางรถไฟครับ วิวสวยมาก ข้างหลังก็จะเป็นสนามกอล์ฟของ ของของทหารนะครับเป็นสนามกีฬา นี่ครับบ้านพัก ไปสุดนู่นเลยครับผม ผมจะพาเดินมาให้สุดเลยครับ พาชมไปเรื่อยๆชมไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเราไปชม จุดนู้นกันเลยนะครับผม ไปกันครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมา สิ้นสุดที่บ้านพักแล้วครับนู่นครับนี่ครับ เป็นบ้านพักของ เจ้าหน้าที่รถไฟครับผม สวยงามครับ หน้าบ้านจะมีที่จอดรถยนต์ให้จอดเดี๋ยวเดินมานู่นครับผมนี่ครับ นี่ครับเป็นบ้านพักของ เจ้าหน้าที่รถไฟครับ นี่เป็นพื้นที่รอบๆแล้วครับผม ที่รอบพื้นที่ยาว บ้านพักก็จะมีกี่หลังครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองหลังนะครับ จากที่นับ แต่จะมีหลังหลังแฝดอีกหลายหลัง มีสิบเอ็ดสิบสองหลังแล้วก็มีห้องย่อยอีกหลายหลังครับผม นี่ครับ นู่นจะเป็นอาคารเขาเรียก อาคาร ซี ที ซี ครับผม เป็นอาคาร ไฟฟ้าหรือเป็นอาคาร ดูแลควบคุมของ รถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ของงานระบบครับ ระบบไอ้ อนาสัญญาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ท่านที่ต้องการ ต้องการรู้รู้เพิ่มนี่ ไป ไปดูในเพจโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ จะเป็นเพจให้ท่านผู้ชมได้อ่าน ความคืบหน้าของแต่ละโครงการ แล้วก็ อาคารนี้เรียกว่าอะไร สถานีไหน อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะมีบอก ทางเพจเขาก็จะ เขาก็จะพิมพ์ข้อความไว้ให้ ให้ ให้ท่านที่สนใจได้ได้อ่านนะครับ อ่านแล้วอย่าลืมช่อง Kowitchanel นะครับเดี๋ยวสถานี ต่อไป จะเป็นสถานีเขาเต่า สถานีเขาเต่านะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์ตอนนี้คนดูคลิป ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นช่องที่ ผมเพิ่งทำใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งเปิดช่อง สร้างรายได้ไม่นานนะครับไม่กี่เดือนครับผม ก็ฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดแชร์แล้วก็ บอกต่อๆกันด้วยนะครับ ว่าช่อง Kowitchanel มีการ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียก ที่ทำการ นายตรวจ หรือเป็น สำนักงานสื่อสารและ อนาสัญญาณครับผมนี่ครับมีป้ายบอก อันนี้ก็จะเป็นอาคารขนาดใหญ่ครับ อาคารนี้ก็จะมีลานจอดเหมือนกันครับผมก็จะมีป้ายบอก ป้ายบอก นี่ครับ เขาเรียกอาคารควบคุมอนาสัญญาณนะครับ ของ สายใต้ ถ้าคุณจำไม่ผิดนะครับ แต่ก็ลองค้นข้อมูลอีกทีนะครับท่านผู้ชม ที่อาจจะผิดพลาดไปครับ นี่ครับ จะเป็นอาคารขนาดใหญ่ ข้างล่างนี้จะเป็น ที่จอดรถยนต์ครับผม ที่จอดรถของเจ้าหน้าที่รถไฟแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่วางตู้วาง ของอะไรวาง ตู้ไฟตู้ควบคุม นี่ครับนี่จะเป็น ลานจอด ด้านล่างครับผมเป็นของอาคาร เขาเรียกอาคาร ควบคุม ขนาดใหญ่ครับของ สายใต้ครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามกอล์ฟครับผมนู่นครับ ตอนนี้เราจะพาเดิน เดินไปที่ เส้นนี้ก็จะเป็นล็อก จอดรถยนต์เช่นกันนะครับด้านข้างนี้อันนี้ก็จะเป็นถนน นี่ไป อันนี้มาครับผมก็จะเป็นลานจอดนี่ครับพื้นที่รอบๆ ตอนนี้โครงการ เอ้ยสถานีนี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับก็เลยอาจจะ ดูไม่สะอาดหูสะอาดตาบ้างนะครับ แต่ว่าทาง ทางผู้รับจ้างก็ได้ทำ ส่งงานเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันหน้าถนน นู่นครับ พาเดินกลับครับผม เดินกลับก็ นี่ครับอาคารที่ถ่ายมาตะกี้ครับอยู่ขวามือ เป็น เจ้าหน้าที่อนาสัญญาณสื่อสารและนาสัญญาณครับที่ ที่จะเข้าในไปทำงานในนี้นะครับนี่ครับ ด้านซ้ายที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นราง รางรถไฟครับนี่ครับ นู่นครับสถานีที่ นู่นครับสถานีที่เราเดินมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับที่รอบๆ นี่ไปฝั่งสถานีหนองแกนะครับคลิปก่อนที่ถ่ายให้ท่านผู้ชม ได้ชมนะครับผม นี่ครับ นี่จะเดินกลับไปที่ นู่นครับ ที่เราจอดรถไว้ครับผม คลิปนี้ เป็น อี พี ที่สอง ช่อง Kowitchanel ขอจบ การนำเสนอ ของสถานีสวนสน เพียงแค่นี้นะครับผม ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ขอบคุณท่านผู้ชม ด้วยนะครับ ดู อี พี สอง แล้วอย่าลืมกลับไปดู อี พี อี พี หนึ่ง นะครับ อี พี ย่าน อี พี ด้านหน้าสถานี อี พี สอง นี่เป็น อี พี ที่เดิน บริเวณรอบๆครับผม คลิปนี้ ช่อง Kowitchanel ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่อง Kowitchanel ไว้ในใจและไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรูปถ่ายมุมสูง และจุดต่างๆของสถานี กันครับผม ไปชมกันครับ